ชาแนลนะคะ สวัสดีจ้า อยู่กับสมรชาแนลมากินผัดไทยกุ้งสดนะคะ บรรยากาศดีดีบรรยากาศพันล้าน <laughs> ส้มตำด้วยนะคะ แซ่บๆ วันนี้กินส้มตำด้วย มากิน สวัสดีทุกคนค่ะ โอ้ยข่อยกลัวสิได้ที่ เส้นเวลา <laughs> มาเด้อ นี่นะคะแซ่บๆ วิวสวยข้างหลังก็เป็นแม่น้ำ ข้างหลังเป็นแม่น้ำด้วยจ้ะ คอมเมนต์มาได้นะคะ กดไลค์ได้นะคะ กดไลค์ให้ยายไข่ปลา3 เม็ดอยู่ตรงนี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ อยู่กับสมรชาแนลจ้า มากินแซ่บๆน้ำกันด้วยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเด้อพี่น้องเลย โอ้รถไปแล้ว รถหลายคันเด้อ วิวพันล้านเนี่ยบ่แม่นธรรมดาเด้อจ้า นี่นะคะ มีตำบักฮงเด้อพี่น้อง ถอยหลังจะว่าสิตกโตแล้ว <laughs> เพราะว่าหัวหายทั้งนั้นหัวหายทั้งนี้ทั้งนี้ยิ่งไกลขวีทั้งพุ่นหัวหาย หัวหาย ผัดไทยกุ้งสดจ้า จะให้เบิ้งส้มตำเด้อพี่น้อง มะละกอเสือพาไป อร่อย ยายสับมะละกอมาเอง ให้เขาตำให้ แซ่บ รสเยอะรสเนี่ยยายมัก ส้มตำรสเนี่ยยายชอบ ออกเปรี้ยวอ่ะ มันจะเที่ยงแล้วคนเลยเยอะ คนหลายๆ ตอนนี้คนหลายเด้ รถบะมี่มองจอดหรอก โอ้ย ฮ้อน ถอดเสื้อก็ไม่ได้เด้บัดนี้ข้างในเป็นเสื้อกล้ามได้บัดนี้ ใส่เสื้อมาปิดโต ถอดข้างนอกออกไม่ได้โป้ ตายแท้มื้อนี้ฮ้อนน้ำ ตำแซ่บ รสชาติถูกใจเลย มันหวานบักฮุงหรือเปล่ากับบ่รู้ ร้านนั้นมีลาบมีก้อยนำ มีทหารมากินนำ มื้อนี้เมื่อกี้เครื่องบินบินมาต่ำๆลืมถ่าย ได้ลงรถ ไม่ลงรถสักที ทหารมากินส้มตำ ทหารมากินส้มตำ เป็นประจำที่แซ่บที่นี่ ทหารเป็นมากินส้มตำ มื้อนี้กุ้งเพิ่นตัวน้อยหน่อยหนึ่งเด้อ มันตัวน้อยแต่เพิ่นให้หลาย เพิ่นให้หลายตัว เพิ่นให้สี่ตัว เพราะว่ามันตัวน้อย มันโตบ่ใหญ่ มันโตส่ำนี้ มันโตบ่ใหญ่เพิ่นก็เลยให้สี่ตัว ปกติเพิ่นสิให้สามตัว มันโตใหญ่เนาะ อันนี้มันโตน้อย AIS ก็มากินเด้อบัดนี้ AIS เพิ่นก็มาเฮ็ด มากิน แซ่บ เดี๋ยวอย่างเดียวมันฮ้อน ถอดเสื้อก็บ่ได้โป๊ะ ใส่เสื้อมาผิด ว่าสิไปตากแดด ยายก็เลยใส่เสื้อนี่มา แต่ข้างในนะใส่มาผิด <laughs> อยากถอดก็ถอดบ่ได้ <laughs> ฮ้อน เหงื่อไหลเปียก กลับไปเฮือนได้บ่ นอกจากกลับบ้าน กลับบ้านไปเปลี่ยนเสื้อใหม่ อย่าลืมกดไลค์ให้ยายด้วยนะ กดไลค์กดแชร์ สมร ชาแนล ส้มตำแซ่บๆ พี่น้อง ข้อยก็ลืมกินส้มตำ กรอบ กรอบมากเลยมะละกอ แซ่บ ตำถูกใจ เพราะว่ามันบ่เผ็ด ใส่พริก 3 เม็ด แซ่บ กดไลค์ ใส่ปลา 3 เม็ด บ่ได้กินโดนแล้วเด้เนี่ย ยายไม่ได้มานั่งกินนานแล้วนั่น แต่ก่อนมาบ่อยอยู่ ที่ไม่ได้มา ฝนมันตก ฝนมันตกแล้วมันแฉะ มันแฉะยายก็เลยไม่ค่อยมา คอมเมนต์มาได้เด้อ ให้หัวใจมาก็ได้ กดไลค์ให้ยายด้วย แล้วก็คอมเมนต์มาได้ ให้หัวใจมาก็ได้ น้องทหารมานั่งกินข้าว มาคนเดียว จะถามอยู่ว่าประจำที่ไหน กินติดถนนบรรยากาศดี ข้างหลังก็เป็นแม่น้ำ จักผู้ใดปิ้งมาคักแท้ ผัดไทยส้มตำนี่เข้ากันขนาด ซื้อไปฝากแม่เคยด้วย เสือบอกว่าเสือไม่กิน ก็เลยซื้อไปให้แต่แม่ ขอบคุณทุกคนเด้อมากินส้มตำผัดไทย ส้มตำก็ น่ากินค่ะ ผัดไทยกุ้งสด กุ้งตัวน้อยหน่อยหนึ่งเด้อมื้อนี้ แต่เพิ่นผัดแซ่บเด้ คุณเห็นไหม เขาเอามาวางลงยายไม่ได้เติมอะไรเลย ไม่ได้ปรุงอะไรแม้แต่อย่างเดียว เพราะว่ามันไม่ต้องปรุงมันอร่อยเลย เขามีถั่วมาให้แล้วก็บีบแค่มะนาวใส่แค่นั้นเอง ถั่วเขาก็ใส่มาให้ มื้อนี้สงสัยเพิ่นลืมผัก แม่ค่ะ เจ้าลืมผักให้ข่อยบ่หรือว่าบ่มีผัก เพิ่นบ่ได้ยินเพิ่นบ่ได้เฮ็ด เราลืมผัก ผักได้กินกับผัดไทยอ่ะ หรือว่าเราเห็นข่อยกินกับ ส้มตำแล้วเราเลยบ่เอาผักมาให้นะ แบบ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อจ้ะ นี่เด้อส้มตำนี่เด้อผัดไทย คลิปกับหัวหายเด่น ลงแบบหัวหายแหละ <laughs> ขอบคุณนะคะ